อู้เหล่าน้อยสตาร์ทเครื่องสูบน้ำแล้วครับ สูบน้ำแล้ว สวัสดีครับสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับผม ทำไม
โคลนมันอัดเต็มเลยอะท่อสูบอะ
เราจะทำการสูบน้ำออกครับ
เรามาเปิดเครื่องสูบน้ำอีกแล้วครับ
วันเดียวก็แห้งแล้ว ตรงนี้น่ะ
แต่ถ้าวันนี้ไม่ตกหรือคืนนี้ไม่ตกพรุ่งนี้หกล้อก็ ทำทางนิดๆหน่อยๆก็วิ่งได้แล้วครับผม เดี๋ยวพอแล้วเราเดี๋ยวเพิ่งเร่งเดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ไหว
ไหวเครื่องตั้ง110แรง
ดูเหมือนมันจะหลุดอ่ะ <laughs> เชือกอ่ะ <laughs> อ่ะ มา
ท่อสูบน้ำซิ่งประจำโทหนึ่งครับ
นี่ไปเช่า
เตรียมตัวจับปลารอบสอง
อัน นี้เช่าเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่ได้ติดป้ายเลยพี่
เจ๊เอก
เร่งอีกพี่เราเร่งอีก เร่งหน่อย
มา เร่งเชือกอีกเร่งเชือกอีก หมุนหมุนเร่งเชือกอ่ะ เนี่ยเร่งเชือกเนี่ย
เฮ้ย โอ้แม่นมันตันหัวกะโหลกอ่ะ
เขาไปเขย่าต้องลงไปเขย่าแน่นอนเลย นั่นเห็นไหม
ตันหัวกะโหลกมั้งพี่เรา
เออมันตันนู้นแหละตันข้างล่างนู่นแหละ เออ โอ้
ลง
ไม่อยากเปียก
ไม่แค่ลงไปแค่ตรงนั้นไหมยกไหวไหม
ไว้
คนมันแทนลงไปก็บอกว่าไหวอย่างเดียว
แต่เนี่ย เดี๋ยวมันหลุดเลย
ไม่หลุดหรอก
เชือกจะขาดนะ
พอแล้วตึงแค่นี้นะ ดินน่าจะเยอะมั้ง
โอ้จมมิดเลยอ่ะ
เขย่าพี่เหลาเอางั้นแหละยิก พอ
ต้องเอาอะไรไปหนุนไหมไม่ต้องไหม
ไม่ต้องรอกจะบอก เดี๋ยวต้องอันนี้กับเนี่ย
ต้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมุนให้นี่ถอยลง
มันไอ้นี่ สะพานมันบิดวะ พี่เรา สะพานมันบิด
จับไว้หน่อย
สายพานบิดใส่ให้มันตรงหน่อย
จับไว้หน่อย เมื่อกี้ใส่ง่ายอย่างวะ
ง่ายนิดนึงเนาะ
บิดสายพานบิด
บิด
แต่ชายมาสูบน้ำไม่ขึ้นเลย
อ้าวอีกแล้ว <laughs> อ้าวได้เบียร์มาจากไหนกินอ่ะ ถ้าแกซื้อมาป่ะ แต่จริงเอามาเปิดน้ำนะ แทนน้ำแป๊บ <laughs> แทนน้ำแป๊บ
สูบน้ำออกแล้วครับ ไม่รอแล้ว มาดูว่าคนแก่จะมัดเชือกอยู่ไหม
คนแก่อย่าพูดสิคำนี้ คนแก่มามัดสูบได้ยังไง
โอเคก็ทำการเอาเจ้าสมายมาเปิดน้ำฝั่งนู้นครับ
นะเครื่องนะ
ถึงอีก
พออย่าเร่งแรง ไม่ต้องเร่งเยอะแค่นี้พอ
เร่งอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อย นี่แหละ คนแก่เขาก็มัดสูบอยู่เว้ย นี่ก็เป็นของคูโบต้าครับ RT 110แรง RC 110พัด ทำการสูบน้ำครับ ทำไมจะไม่มีน้ำเนี่ยก็ไหลอยู่เนี่ย
น้ำเครื่อง
นี่ออกมาเต็มท่อเต็มท่อเลย น้ำเยอะเหมือนมันอู้
โอ้ยเหลืออยู่เนี่ย
ปลาไหม อู้ยังมีปลาตัวใหญ่อยู่นี่ไง
อ้าว
ต้องใส่ร่องในพี่ ต้องใส่ร่องใน ร่องไหนพี่กี้มันอยู่ของร่องนอก
โอ้ย บิดหัวต้องบิดหัวไปฝั่งนู้น
พี่หับขยับห่างมาที่ อีกอีก พอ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  พอพอ คนแก่เขาไม่เคยเห็นเครื่องสูบน้ำครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ